ท่านผู้ชมครับรายการอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ผมบอกว่าท่านนายกถึงทางตันละ มีคนเข้ามาถามผม inbox เข้ามาถามตลอดจนเพื่อนฝูงในวงการถามว่าคุณสนธิไม่มีทางออกเลยเหรอ เอาสภาพข้อเท็จจริงมาว่ากันเป็นข้อๆดีกว่าแล้วผมก็มาคิดอีกทีหนึ่งมีทางออกครับทางออกหนึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ประการแรกเนี่ยสภาจะต้องเปิด การประชุมสภาสมัยสามัญในเดือนพฤษภาคม ซึ่งแน่นอนที่สุดพรรคฝ่ายค้าน ก็จะต้องยื่น ญัตติอภิปรายไม่วางใจ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งถ้ายื่นญัตติวันนั้นแล้วท่านนายกยังอยู่ในวันนั้น ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดอะไรท่านนายกไม่มีสิทธิ์ที่จะยุบสภาละถ้าท่านแพ้เสียงในการยกคะแนนเสียงไม่ไว้วางใจเนี่ย ท่านก็จะต้องลาออกไปแล้วสภาต้องเลือกนายกใหม่ ซึ่งผมก็ฟันธงเอาไว้ล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วน่าจะเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเพราะอะไร มีคนฟันธงว่าจะเป็นพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณผมคิดว่าไม่ใช่ พลเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณมีศัตรูมากจนเกินไป พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านถูกผูกมัดด้วยคำพูดของท่าน และความเป็นพี่ใหญ่เป็นรุ่นพี่ของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาและพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาวันนี้ในข้อเท็จจริงพลเอกประยุทธ์พลเอกอนุพงษ์นั้น ผูกเสี่ยวกันไว้เรียบร้อยแล้ว ก็เหลือพลเอกประวิตรเท่านั้นเอง เหตุการณ์ต่างๆตั้งแต่พลเอกประยุทธ์บอกให้พลเอกประวิตรปลดธรรมนัสให้ธรรมนัสออกจากพรรคและพลเอกประวิตรก็จัดใหญ่ให้เลย21คนและทุกวันนี้มีการตั้งโต๊ะเพื่อซื้อสส21คนที่ออกมาเนี่ย ให้กลับไปสู่พรรคเหมือนเดิม ก็พูดง่ายว่าจำนวน21คนนั้นจะต้องบั่นทอนให้มากที่สุดเท่ามากได้แต่ประเด็นไม่อยู่ตรงนั้นท่านผู้ชมประเด็นอยู่ตรงที่ว่า เมื่อวันที่มีอภิปรายไว้วางใจจริงๆแล้วเนี่ยวันนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีการทุ่มกันสุดตัวเลยเพื่อล้มพลเอกประยุทธ์ให้พลเอกประยุทธ์นั้นแพ้เสียงไม่อภิปรายไว้วางใจในสภาต้องลาออกนั้นผมคิดว่ามีโอกาสเกิดขึ้นสูงผมไม่สนใจว่าใครพูดยังไงหรือว่าพลเอกประวิตรท่านบอกไม่มีอะไรคุยกันทุกวันไม่ใช่ที่คุยกันทุกวันนี่คุยกับพรรคเพื่อไทยทุกวันว่าเฮ้ยถ้าเขาอย่างนี้แล้วจะเอายังไงกันไม่ใช่เพราะถ้าคุยกันทุกวันแล้วพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะไม่ร้อนรนถึงขนาดนี้จะไม่อยู่ในสภาพหลังชนกำแพงเพราะฉะนั้นจากวันนี้เนี่ยจนถึงก่อนที่จะเปิดสภาเพื่อยื่นถูกยื่นญัตติอภิปรายไม่วางใจเนี่ยพลเอกประยุทธ์ต้องตัดสินใจสองสามอย่างอย่างแรกคือพลเอกประยุทธ์จะมั่นใจหรือไม่ว่าที่ฝ่ายตัวเองตั้งเพื่อซื้อสสคืนมาเนี่ยใช้เงินใช้ทองซื้อเนี่ยท่านผู้ชมวงเล็บการเมืองมันก็เป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมไม่มีหาอะไรเปลี่ยนแปลงเลยแม้แต่นิดเดียวตั้งแต่ก่อนพลเอกประยุทธ์เข้ามาแล้วปฏิวัติยึดอำนาจเพื่อทำให้ทุกอย่างดีขึ้นก็เลวเหมือนเดิมนะมีหนำซ้ำกลุ่มของตัวเองก็เป็นคนกลุ่มที่ซื้อคือกลุ่มของพลเอกประวิตรโดยผ่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็ซื้อทางนี้ก็ซื้อมั่งมันโคตรน้ำเน่าเลยท่านผู้ชมพลเอกประยุทธ์จะกล้าเสี่ยงหรือเปล่าที่จะ ให้เขายื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วก็เสี่ยงเอาว่าเฮ้ยมีการพลิกล็อกได้นะพลิกล็อกได้ท่านผู้ชมพลิกล็อกได้แน่นอนเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยถ้าไม่พลิกล็อกนะถ้าไม่ใช่เพราะว่าพลเอกประยุทธ์ฮึดสู้ตอนนั้น ท่านก็แพ้เสียงไปแล้วในสภาเพราะเหตุผลเดียวที่ท่านฮึดสู้แล้วทำให้พลเอกประวิตรมีความรู้สึกว่าภาพวันนั้นที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจถ้าพลเอกประยุทธ์หลุดออกไปเนี่ยพลเอกประวิตรจะเสียชื่อในฐานะที่เป็นรุ่นพี่แล้วไปรังแกรุ่นน้องก็เลยสั่งให้ทางกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสให้ถอยออกมา เมื่อถอยออกมาพลเอกประยุทธ์ก็เลยผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่ขนาดนั้นก็ยังได้คะแนนรองบ๊วย คุณสุชาติชมกลิ่นคะแนนต่ำสุดพลเอกประยุทธ์ต่ำรองลงมาซึ่งเป็นไปไม่ได้ผมชี้แจงให้ฟังละนะให้เห็นเลยว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆเพราะฉะนั้นพลเอกประยุทธ์จะยุบสภาได้ไหมถ้าพลเอกประยุทธ์ยุบสภามันจะมีปัญหาอยู่ 2-3 อย่างก็คือในเมื่อกฎหมายลูกของการเลือกตั้งบัตร2ใบนั้นยังไม่ออกมาถ้ายุบแล้วจะตีความยังไงยังจะใช้กฎหมายรัฐธรรมนูญเก่าหรือเปล่าหรือจะใช้ตัวใหม่ที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้วหลายคนหลายเกจิอาจารย์ทางกฎหมายก็บอกว่าใช้ตัวเก่าไม่มีทางเลือกหลายเกจิอาจารย์ก็บอกใช้ตัวใหม่เอาละเป็นที่ถกเถียงกัน แต่ถ้ารู้ว่าจะใช้ยังไงก็ตามถ้าพลเอกประยุทธ์ยุบสภาคำถามคือพลเอกประยุทธ์มั่นใจแค่ไหนว่าพรรคพลังประชารัฐยังจะชูพลเอกประยุทธ์อยู่ ผมเชื่อว่าพรรคพลังประชารัฐอาจจะชูพลเอกประยุทธ์แต่จะเป็นงานชู1ใน3คนเพราะรัฐธรรมนูญอนุญาตให้ชูได้ถึง3คน ซึ่งในข้อเท็จจริงแล้วพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ต้องการเพราะว่าท่านไม่ต้องการให้ใครมาแข่งกับท่านถ้าจะชูผมก็ชูผมคนเดียวพอแต่วันนี้ผมต้องเรียนท่านผู้ชมให้ทราบนะครับว่าพรรคพลังประชารัฐเดี๋ยวนี้วันนี้มันไม่ใช่พรรคประชารัฐสมัยก่อนละและพลเอกประวิตรท่านก็ไม่ใช่คนเก่าละไม่ว่าท่านจะพูดยังไงก็ตามนะฮะท่านมีความขัดแย้ง4ครั้งกับพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรและท่านก็ออกมาพูดตลอดเวลาทั้งพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรเอ้ยไม่มีอะไรเราเป็นพี่น้องกันคบกันมา40ปีรักกันมาถ้าไปก็ไปด้วยกันตรงนี้พูดอย่างนี้ตลอดเวลาแต่ก็ขัดแย้งกันตลอดเวลายิ่งวันยิ่งแรงขึ้นยิ่งวันยิ่งแรงขึ้นยิ่งวันยิ่งแรงขึ้น เพียงแล้วเนี่ยการยุบสภาก็อันตราย การเปิดสภาแล้วก็ให้ มีการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจก็อันตรายเพราะอันตรายคนละแบบอันตรายแบบแรกคือการยุบสภานั้นอย่างน้อยที่สุดถ้าประชาชนเรียกร้องหรือว่าบีบกันจริงๆพรรคพลังประชารัฐก็อาจจะเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์แต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่รับประกันได้เพราะพลเอกประวิตรอาจจะเสนอที่3คนหรือคณะกรรมการพรรคพลังประชารัฐหรือว่ากลุ่มพลเอกประวิตรซึ่งประกอบด้วยพลเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณหรืออะไรโน่นนี่นั่นก็จะบอกว่าเอ้ยเสนอคุณประยุทธ์คนเดียวไม่ได้เอาเสนออีกคนหนึ่ง2คนอาจจะเสนอพลเอกประยุทธ์และพลเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณแค่นี้พลเอกประยุทธ์ก็ไม่เอาละเพราะฉะนั้นแล้วการยุบสภาก็เป็นอุปสรรคใหญ่หลวงที่จะก่อให้เกิดโอกาสที่พลเอกประยุทธ์ถูกบีบให้ล้างมือแล้วไม่เล่นอีกต่อไปความฝันสลายในการเป็นประธานเอเปกก็ต้องจบไปแต่พลเอกประยุทธ์คงไม่ยอมแพ้ง่ายๆท่านผู้ชมครับแล้วจะทำยังไงสิ่งที่ผมคิดและผมคิดว่า น่าจะเป็นอย่างที่ผมคิดก็คือว่าพลเอกประยุทธ์จะต้องถึงเวลาแล้วถ้าท่านจะสู้จริงข้อแรกข้อที่หนึ่งท่านต้องล้างความเป็นเทพของท่านออกซะคือทุกวันนี้ท่านทำตัวเป็นเทพเจ้าเป็นเทวดาลอยไปลอยมาท่านต้องลงมาเพราะเขาบีบท่านเขาบีบท่านทุกวิธีทางเพื่อให้ท่านลงมาเล่นในระบบ ไม่ให้ท่านลอยตัวเพราะท่านเองท่านหงุดหงิดมากในการประชุมสภากลาโหมท่านตัดการประชุมเลยให้มันสั้นแล้วท่านออกมาท่านพูดในที่ประชุมต่อว่าทหารบกเรืออากาศในทำนองว่าทหารต้องยืนข้างรัฐบาลท่านไม่เคยพูดอย่างนี้เลยนะในแสดงว่าท่านก็รู้แล้วว่าวันนี้เนี่ยทหารนี่คือข้อเท็จจริงทหารเนี่ยเขาอยากจะฉีกตัวออกไม่ให้ภาพออกมาว่าทหารแบ็คท่านอยู่เพราะทหารต้องการเป็นทหารจริงๆไม่อยากจะยุ่งเรื่องนี้แล้วนั่นคือเหตุผลที่ทำไมท่านต้องพูดว่าทหารต้องยืนข้างรัฐบาลเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อท่านต้องมาเล่นการเมืองแล้วทำไมท่านไม่ถอดมงกุฎถอดชฎาที่ท่านเป็นเทวดาในสายตาของประชาชนเขาและการกระทำท่านแล้วท่านลงมาเป็นหัวหน้าพรรคไทยภักดีหมอวรงค์เขาตั้งพรรคเพื่อชูท่านอยู่แล้ว หรือท่านให้หมอวรงค์ชูท่านขึ้นมาโดยท่านไม่ต้องลงมาเล่นก็อีกอ่ะมันไม่ดุเดือดเข้มข้นเท่าท่านลงมาเล่นเองแล้วท่านเป็นหัวหน้าพรรคหมอวรงค์ผมเชื่อว่าหมอวรงค์ยินดีถอยให้เพื่อท่านเป็นหัวหน้าพรรคท่านนายกครับท่านมีคนที่ชอบท่านจำนวนหนึ่งก็ไม่น้อยเพียงแต่ว่ายอดคนชอบมันไม่เพิ่มขึ้นแต่ยอดคนเกลียดท่านมันเพิ่มขึ้นทุกวันแต่อย่างน้อยที่สุดถ้าท่านลงมาเองแล้วท่านบอกว่าท่านจำเป็นต้องสู้อย่างสุดฤทธิ์สุดเดชแล้วเพื่อที่จะนำพาประเทศชาติต่อไปเพราะว่าผมเป็นคนไม่ยอมแพ้ติ่งของท่านทั้งหลายเนี่ยก็จะเฮก็จะช่วยกันเทเสียงผมเชื่อว่าพรรคไทยภักดีจะมีเสียงเข้ามาในสภาพอสมควรจำนวนเท่าไหร่ผมไม่รู้แต่เกินน่าจะเป็นหลักหลายสิบคนผมเชื่อมาอย่างนั้นแล้วก็เงินทองท่านยกหูโทรศัพท์ผมว่ามีคนเอาเงินมาให้ท่านพอสมควรและเครือข่ายของท่านนี่ก็เก็บเงินเก็บทองกันเอาไว้เยอะผมไม่ใช่คนที่ไร้เดียงสาผมรู้เรื่องนี้ดีด้วยวิธีนี้เนี่ยถึงท่านจะแพ้ท่านก็แพ้อย่างสมศักดิ์ศรีนี่คือท่านสู้แบบไม่ยอมแพ้ไงแต่พอถึงวินาทีสุดท้ายแล้วถ้าคะแนนเสียงมีไม่มากพอมีไม่กี่สิบเสียงแล้วเขาเกิดลงคะแนนเสียงเอาคนอื่นเป็นนายกแทนท่านนายกครับท่านนายกมีทางเดินลงอย่างสง่าผ่าเผยเพราะมันพิสูจน์ได้ชัดว่าท่านเนี่ยยอมรับระบบท่านสู้ในระบบท่านไม่ยืนทำตัวลอยเป็นเทพเจ้าแล้วคอยตีกินท่านลงมาตีนติดดินติ่งท่านก็จะชอบเอาทุกคนแล้วคนใต้ชอบท่านมากอย่างน้อยที่สุดที่เสียงทางใต้ท่านก็จะมีเยอะพอสมควรคนที่แอบชอบท่านและเป็นติ่งท่านถึงจะมีจำนวนที่ไม่เพิ่มขึ้นแต่จำนวนที่มีอยู่ปัจจุบันก็ไม่น้อยนะครับท่านนายกเพราะวิธีเดียวทางออกของท่านที่สง่าผ่าเผยที่สุดก็คือวิธีนี้เพราะถ้าท่านเปิดสภาแล้วท่านเกิดพลิกล็อกและผมเชื่อว่าพลิกล็อกแน่เขาลงคะแนนเสียงไม่ไว้วางใจท่านเนี่ยท่านไปไม่ถูกแล้วนะงานนี้เท่ากับท่านถูกไล่แต่ถ้าท่านลงมาแล้วท่านเป็นหัวหน้าพรรคแล้วท่านยุบสภาเลยยุบสภาเดือนพฤษภาคมตอนที่เปิดสภายุบตูมเลยแล้วท่านลงไปลุยหาเสียงสู้ผมคิดว่าถึงเวลาที่ท่านต้องตีนติดดินบ้างละท่านเลิกทำตัวเองเป็นเทพเจ้าและเทวดาได้แล้ว ทุกวันนี้ เรามีเทพเจ้าและเทวดาติดไว้อยู่บนผนังตั้งอยู่ไว้บนหิ้งพระเรากราบไหว้บูชาได้ขอพรได้ผมยังไม่เคยเจอว่าใครเป็นเทพเจ้าที่ยังมีชีวิตอยู่และเดินดินได้อย่างท่านมีท่านคนเดียวนั่นเองที่ทำมาตั้งหลายต่อหลายปีท่านผู้ชมท่านนายกครับสุภาษิตจีนเขาบอกว่ามึงแน่จริงมึงใส่มาเข้ามาท่านนายกท่านพูดกับทุกคนเลยเอาละกูจะลงใส่เสื้อเกราะใส่หมวกเหล็กถือหอกถือทวนสะพายธนูเป็นแม่ทัพนำสู้เป็นไงเป็นกันท่านจะได้ใจคนเยอะมากรวมทั้งท่านจะได้ใจผมด้วยและนั่นคือทางออกทางเดียวเท่านั้นเองทางอื่นไม่มีนี่ผมยังไม่นับเดือนสิงหาคมนะที่ศาลรัฐธรรมนูญ จะตัดสินว่าท่านเนี่ยจะมีสิทธิ์เป็นต่อได้หรือเปล่าแต่ถ้าทำอย่างนี้ถึงแพ้ก็แพ้อย่างชนะใจคนดูสิ่งที่ท่านแพ้มาตลอดท่านไม่รู้ตัวหรอกแต่ผมจะบอกให้ท่านแพ้อัตตาตัวเองท่านแพ้อีโก้ตัวท่านเอง